สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูอาหารหมูของเรานะคะ พอดีเราเห็นกระถินข้างทางสวยมากเลยค่ะ เราก็เลยลงตัด อันนี้พาป้านะคะ มาตัด สวยมากเลยค่ะกระถิน หมูป่าของเรามันชอบกินไงคะ เนี่ยค่ะ มีแต่ยอดสวยๆ แล้วก็ใช้มีดกรรไกรตัดยอดออกไป